ไปครับท่านผู้ชมเดินต่อนะฮะเราพยายามเก็บภาพให้ผู้ชมได้สวยๆที่สุดแล้วก็ดูดีที่สุดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นแสงแล้วเขาเรียกว่าเห็นแสงตะวันร้อนๆก็คือ ถึงที่ ไหว้พระแล้วล่ะคิดอย่างนี้สบายใจ นะฮะเขาก็จะทำปิดกั้น นะครับไม่ให้พวกนกหนู ปูไก่มานะอันนี้คือถึงสุดนะครับ อันนี้คนที่เขาไหว้เขากำลังเดินทางที่ออกมาแล้วคนที่กำลังขึ้นมาก็มีนะผู้ชมนะเดี๋ยวตรงนี้ก็คือถือว่าถึงตึกที่ชั้นที่16แล้วก็ตึกบน ยอดคือเป็นที่17นะคิดอย่างนี้ดีกว่านะฮะ เห็นไหมคนเดินมาก็บอกชิวๆสบายๆนะฮะ เขาบอกจะเดินขึ้นอีก3รอบก็สบายแต่ วันละรอบนะเขาไม่ได้วันเดียวกัน3รอบนะ ครับไปดูครับไปต่อฮะคนเขากำลัง เข้าออกมา
တကဘာလုံးတွက်ဖြစ်နေ
ครับคนที่เขาไหว้แล้วเขาก็เดินทางลงนะครับกลับบ้านนะครับคนที่กำลังมาหรือกำลังขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับเขาก็มาไหว้นะครับอันนี้คือสถานที่นะที่ถึงแล้วด้านบนเนี่ย แต่ว่า16ชั้นนะที่จริงเขามีลิฟต์ นะครับลิฟต์เนี่ยมันเสียไม่ว่าก็ให้ออกกำลังกายดีกว่าถ้าคนเราอ่ะขึ้นลิฟต์มันสบายไปเหงื่อไม่ออกไม่แข็งแรงให้ออกกำลังกายนี่ดีนะ ดีใช่มันไม่ใช่หนักนะเนี่ย น้อยกว่าเราทำงานวันๆใช่นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้เลยรอบก่อนนะพาผู้ชมชมดูเลยรอบอันนี้ลงไปได้ไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นแกนหรือเป็นนั่นนะเขาเรียกว่าเป็นแกนหรือจะเป็น แนวของก่อสร้างนะดูความแข็งแรงนะผู้ชมให้ผู้ชมชมนะเห็นไหมความแข็งแรงของเขาเนี่ยปูนเนี่ย คอนกรีตเสริมใยเหล็กเนี่ยโอ้โห แน่นหนามากเลยท่านผู้ชมเห็นไหม การก่อสร้างของเขาเนี่ยมาฮือมาฮะ คานเหล็กต่างๆเสาเนี่ยดูดิทิศทางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้อะไรอ่ะ เห็นไหมนี่ที่เราเดินมาเกี้ยนะท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้เห็นตึกมุมสูงไหมท่านผู้ชม นะเห็นตึกมุมสูงไหมฮะเดี๋ยวพาผู้ชมไปชมนิดนึงฮะเอาออกไปให้ผู้ชมได้ชมบรรยากาศดิ มุมสูงไหมสูงไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
ถ้าขึ้นมาทางมึงยิ่งสวย
นะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะชมบรรยากาศก่อนนะฮะอันนี้อยู่ข้างล่างนะฮะอยู่ที่ลานจอดรถนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะที่ลานจอดรถนะครับ อันนี้คือบรรยากาศทั้งหมดเลยที่อยู่ที่นี่ อันนี้ก็เปิดให้ขึ้นเฉพาะช่วงกลางวันนะครับช่วงกลางวันที่ขึ้นมาได้นะครับช่วงกลางคืนมันจะเป็น มันยามวิกาลหรือเป็นสิ่งที่มันมืดค่ำนะเขาก็ไม่อยากให้คนเพื่อความปลอดภัยดูแลนะครับมีความปลอดภัยสูงก็เลยเปิดในช่วงกลางวันสัก 4-5 โมงก็ปิดนะครับ
ปิด 6 โมง
อันนี้ 6 โมงใช่ไหม
ปิด6 โมงค่ะ
ปิด6 โมงนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ
เปิดสายๆประมาณ2 โมงเช้าก็กว่า2 โมงครึ่งนะน่าจะเปิดแล้ว
2 โมงขึ้นเปิดไหม
2 โมงครึ่งนะมาเปิดแล้ว
เปิดแล้วคนมารวม 3 โมงขึ้นแล้วขึ้นเนาะ
เริ่มเปิดแล้ว2 โมงครึ่ง ถ้า2 โมงครึ่งเราเริ่มเปิดมาแล้ว
ยังเปิดนะ
ครับผม
คนยังไม่ตื่นเลยบางคนอ่ะใช่ไหม เราเปิดบริการแล้ว
ขึ้นไปเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นผู้ชมเป็นทางขึ้นนะเดี๋ยวพาผู้ชมไปชมก่อน นะครับ ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวค่อยไปดูกันนะครับทีละชั้นทีละชั้นจะได้ไม่เหนื่อยนะนี่ความสูงนะฮะ นี่ความสูงของตัวมังกรที่เราเดินวนมานะครับเดินวนมาเดินวนมาเนี่ย นะครับ นะชมบรรยากาศ นะครับนี่นะที่เราเดินมาแล้วก็มาลอดตรงนี้ใช่ไหม แล้วเข้าตรงนี้ เห็นไหมจุดรอยต่อตรงนี้นะครับไปต่อครับเดิน
อันนี้ถ่ายหมดล่างๆอะไรได้ ต่างไม่ง่าย
ตรงนี้ก็ถึงแล้วครับถึงที่หนึ่งนี่ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย16แล้วนะ16แล้วนะแม่สบายดีนะครับมาดีครับ ชั้นเนี่ยเขาปกติเขา มาไหว้อะไรต้องทำยังไงมั่งอ่ะขออธิบายคนที่เขาฟังอยู่ทางบ้านเขาจะได้รู้นะ
เขียนชื่อจารึก
เขียนชื่อเราชื่อตัวเราใช่ไหม
ชื่อตัวเราแล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็ไปผูกขอพรที่เคราพญามังกรอธิษฐานจิตขอพรหนึ่งข้อนะคะ
เพื่อเสริมดวงเสริมสร้างตัวเราใช่ไหมที่พูดถึง
ใช่ค่ะผูกผ้าแดงแล้วก็รูปเคราพญามังกรนะคะอธิษฐานจิตขอพรหนึ่งข้อนะคะค่ะ
หนึ่งข้อ
ค่ะ
ก็ได้หนึ่งตัว
ค่ะ
สามข้อก็ได้สามตัว
หนึ่งข้อสำเร็จแล้วค่ะ
<laughs> ที่พูดเป็นหวยป่ะเนี่ย นะเดี๋ยวพาผู้ชมชมตรงนี้เขาก็มี ให้บูชานะครับท่านไม่ต้องเอามาจากบ้านหรอกครับเอามาบูชาที่นี่นะครับ นี่นะคน
ก็
ที่เขาบู
ครับนี่มันละมนลาบไปก่อนแล้วก็
ไปดูเลยรอบก่อนนะฮะเอานี้ก่อนไหมนี่ก่อนไหม เดี๋ยวพาไปดู นี่นะผู้ชมนะเขาทำดีนะเขาทำแบบแน่นหนานะโดยรอบเลยนะเราเห็นด้วยตาเลยโดยรอบที่เขาทำเพื่อกันแล้วก็ยึดเหนี่ยวสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยทำดีมากนะครับเพื่อปลอดภัยนะโอ้โหผมรู้ไหมว่าผมกลัวความสูง เนี่ยคือความสูงนะเดี๋ยวผู้ชมมาชมเนี่ยนี่คือบังกรใช่ไหมที่อยู่รอบรายรอบที่เราเดินมานะผู้ชมนะแล้วก็จะมีองค์พระตรงนู้นด้วยนะครับเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม นะครับเอามาพาผู้ชมมาชมเลยบรรยากาศที่นี่ กลัวความสูงไหม
ไม่สูงครับ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับ
กลัวหรือไม่กลัว
กลัว
เอาไม่แน่เอากลัวไม่ต้องกลัวความสูง นี่นะคือนี่คือบรรยากาศโดยรวมเห็นไหมที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมบรรยากาศนี่คือสูงขนาดนี้เรียกว่าสูงกว่าตึกอันอื่นแล้วกัน นะครับไม่รู้ถ้าอันอื่นเดี๋ยวนี้ก่อสร้างในเขตนี้ไม่รู้เขาให้สร้างหรือเปล่านะสูงๆเนี่ยให้สร้างมันมีลิมิตจำกัดอยู่นะ เห็นไหมความสูงมองเห็นหมดเลยเห็นถึงนครปฐมน่ะ เดี๋ยวผมหานครปฐมให้ก่อนนะ แล้วนครปฐมก็จะมีเจดีย์มองสังเกตง่าย นี่นะครับตรงนี้ก็จะมีองค์พระ
เนี่ย ตอนนี้นครปฐมเจดีย์น่าจะมองเห็น
นู่นน่ะใช่ใช่ผู้ชมเห็นไหมผู้ชมนู่นน่ะนู่นเลย มองริบๆประมาณสัก20 กิโล
ใช่ครับ
เห็นไหมผมประมาณนี่นะ20 กิโลเนี่ยเห็นนครปฐมมียอดเจดีย์นครปฐมนะครับท่านผู้ชมนะครับจะได้เห็นเลยเห็นทิวทัศน์นครชัยศรีเกือบทั้งหมดเลย นะครับว่ามีพื้นป่าสีเขียวยังเยอะอยู่เลยท่านผู้ชม นี่องค์พระนะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ องค์พระอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับวันนี้ถ้ามีโอกาสดีนะฝนไม่ตกแดดพอดีพอดีสวยงามเราจะพาผู้ชมชมรอบวัดสามพรานเลยครับ อันนี้คนที่เขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เหนื่อยนะเขามาแชทมาชมวิวกันอยู่ที่นี่เขาบอกอยู่ยิ่งสูงเน็ตยิ่งแรงนะ